สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมหมาเกมมิ่งนะครับ อ่ะเด้งหลุดเข้ามาใหม่ละโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Blox Fruits เวลตันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปแจกรหัสบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะ อาจจะลงแหละ แต่ว่าน้อย ไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้ก็พยายามหามาอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสผลทรายนะฮะที่ตื่นหนึ่ง skill นะ มีคนขออยากให้แจกนะเดี๋ยวผมก็แจกให้เลยแล้วกันนะ เอาละนะครับ นี่ส่วนธนูและของก็จะตามภาพเลยครับฮาคิสเกต V2 แล้วก็เผามิงแล้วก็ฮาคิสายลุงนะครับ ก็ของก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับกติกาตารางคลิปเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหมาเกมมิ่งด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็อาจจะแจกรหัสแต่ว่าน้อยลงนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนฮะ